เราก็เรียกหลายคันมากเขาก็ไม่ไปนะคะเรียกมาเดี๋ยวมอง นะคะเขาบอกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปเขาก็แจ้งแล้วนะคะว่าถ้าเกิดจะไปตรงเนี้ยเขาจะคิดเป็นหัวนะเขาจะไม่กดมิเตอร์นะ ไฟมันว่างเขาก็ไม่รับผู้โดยสารคุณทำงานบริการอ่ะคนดีก็น่าจะมีนะคะแต่ที่เราเจอคือเนี่ยเราก็รู้สึกเสียความรู้สึก ก็วันที่ 27นะคะก็นัดกับเพื่อนไปกินเหล้ากันนะคะที่ตอกข้าวสารก็เลยไม่ได้เอารถไปขากลับก็เลยออกมาเรียกรถนะคะตรงหน้า ซอยอะค่ะตรงตอก ก็มีแท็กซี่จอดอยู่หลายคันค่ะส่วนมากจะเป็นไฟว่างนะคะเราก็เรียกหลายคันมากเขาก็ไม่ไปนะคะเรียกมาเดี๋ยวมอง นะคะเขาบอกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปก็เลยยกโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อแบบถ่ายคลิปไว้ เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่แบบมานะคะว่าเขาจะได้รู้ว่าเวลาเรามาที่เนี่ยค่ะเราจะได้รู้ว่าเราอ่ะ จะได้เตรียมตัวว่าเรียกแอปหรือเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาอ่ะไม่รับเลยนะคะไม่รับเรากลับบ้านเลยก็เลยเดินเดินออกมาตรงถนนใหญ่เพื่อจะเรียกรถแท็กซี่ที่เขาแบบน่าจะไปอะค่ะพอเดินออกมาก็เจอกลุ่มแท็กซี่ที่จอดอยู่เขาก็ถามนะคะว่าจะไปไหนเขาก็แจ้งแล้วนะคะว่าถ้าเกิดจะไปตรงเนี้ยเขาจะคิดเป็นหัวนะเขาจะไม่กดมิเตอร์นะเราไปกัน3คนมาเดอะมอลล์งามเขาคิดเราหัวละ100 บาทเราก็คิดว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดินเดินไปเรื่อยๆดีกว่าก็ไปเจอคนที่เขาเหมือนนั่งแท็กซี่มาลงอะค่ะเราก็เลยถามแท็กซี่ที่เขามาจอดส่งว่าจะกลับเดอะมอลล์งามวงศ์วานเนี่ยเขาจะไปไหมเขาก็บอกว่าเขาไปเราก็เลยขึ้นแท็กซี่ไปปกตินะคะเราก็เล่าให้เขาฟังแหละว่าเนี่ยเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไม่รู้ว่าเขามาจอดกันทำไมอะไรเพราะว่าไฟมันว่างเขาก็ไม่รับผู้โดยสารพี่แท็กซี่เขาบอกว่าเขาอะไม่ค่อยอยากจะรับผู้โดยสารขึ้นมาหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเขารับอะเขาก็เหมือนจะมีปัญหากับแท็กซี่ที่เหมือนที่จอดรออยู่ด้วยนะคะ ตอนที่เราเรียกมีแท็กซี่เปิดกระจกมาด่าด้วยนะคะว่าถ่ายคลิปวิดีโอทำได้อะไรอย่างเงี้ยพูดจาไม่สุภาพอะไอ้ไม่รับอะหนูไม่เท่าไหร่นะแต่ไอ้เปิดกระจกแล้วด่าเนี่ยคือเรา ไม่เข้าใจนะว่าคุณทำงานบริการอะคือจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากรับคุณก็ปิดไฟไปเลยว่าแบบไม่ว่างนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ ตกลงอะไรกันเราไม่แน่ใจว่าเขามีระบบจัดการ การบริการกันยังไงนะคะ ค่ะก็ อยากให้เขาลองปรับปรุงตัวดู ค่ะพี่ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะเราไม่อยากขึ้นแท็กซี่ค่ะเพราะหนึ่งก็คือความปลอดภัยด้วย หรืออะไรด้วยคือ คนดีก็น่าจะมีนะคะแต่ที่เราเจอคือเนี่ยเราก็รู้สึกเสียความรู้สึกแต่ก็ต้องขอบคุณที่คนที่รับเรากลับมานะคะเขาก็กดมิเตอร์ปกติแล้วเขาก็มาส่งปกติเขาก็พูดจาดีค่ะก็อาจจะเป็นบางส่วนที่เป็นส่วนที่ทำให้เสียหายค่ะก็ไม่เหมารวมดีกว่าค่ะ เพราะคนดีๆก็น่าจะมีอยู่
อืมค่ะแล้วเคยสมมุติอย่างวันนั้นน่ะค่ะเราได้มีการลองเรียก Grab ดูด้วยไหมคะหรือว่าเราก็คือเดินออกมาเฉยๆหาที่อื่นต่อ
ก็ เดินออกมาเลยค่ะเพราะรถแถวนั้นค่อนข้างติดนะคะ รถเยอะมากด้วยความที่ไม่มีใครไปเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแบบว่าจอดอออออกันนะคะพี่เพราะฉะนั้นเรียกแกร็บมาก็น่าจะอีกนานนะคะก็ออกมาตรงถนนใหญ่เดินออกมาแนะนำถ้าเกิดเป็นเพื่อนที่จะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรียกแกร็บหรือเรียกอะไรในแอปไม่ได้ก็แนะนำว่าเดินออกมาตรงถนนใหญ่เลยตรงช่วงที่ไม่ได้เป็นช่วงที่แบบ จุดที่จะต้องรับคนจริงๆอะค่ะให้มันไกลนิดนึงมันก็จะมีรถที่เขามีน้ำใจที่ยังรับเรากลับบ้านอยู่อะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ